กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุทุกคนเนาะ มาพบมาพ้อกับช่องน้องไซลาคนเก่าคนเดิมอีกแล้วพี่น้องเนาะอย่าเพิ่งรำคาญกันเด้อ มื้อนี้น้องไซลาก็สิได้เมนูเนาะ ยำพี่น้องเอ๋ย ยำอิหยังพะนะ ยำอาหารญี่ปุ่นอีกแล้วพี่น้อง <laughs> มากินกับน้องไซลามาเด้อสุขุทุกคน ได้ยำเมนูยำมาม่าพี่น้องยำมาม่ารสเด็ด แซ่บไปเลยพี่น้อง แซ่บ มาเด้อพี่น้องมาเด้อชูคุณทุกคนมากินข้าวกับน้องไส้หลาเบาโอเคล่ะ เอาเจ้ามือบ่พี่น้อง เอามือบ่เนาะเนาะ บ่ได้บ่ได้ช่วงนี้พี่น้องโควิดโควิดเพิ่นว่า โควิด-19 แซ่บไปพี่น้อง เผ็ด สำบายดีพี่น้อง ที่อยู่ต่างแดนนำเด้อพี่น้องสปป.ลาวที่อยู่ต่างประเทศเนาะ อยู่ไต้หวันหรือว่าเพิ่นสิอยู่ทั้งไต้หวัน หรือว่าที่อยู่ทั้งสหรัฐอเมริกาเนาะหรือว่าที่อยู่ ประเทศเยอรมนีเนาะพี่น้อง อยู่แถวฝรั่งเศสแถวนี้ส่วนหลายคนลาวก็สิอยู่สหรัฐหลายกว่าเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าพี่น้องคนลาวเนาะที่ทำงานอยู่กทมหรือว่าประเทศไทยกันเอง มากินยำเด้อพี่น้องเด้อยำมาม่า หรือว่า อาหารญี่ปุ่นกันเองเนาะอาหารญี่ปุ่นเป็นยำ มาม่า หวาน กุ้ง ทั้งหวานพี่น้องหวานหวาน กรอบ มื้อนี้น้องสลาบ่ได้กินทีเด้อพี่น้องผู้ใดอยากเอามากินนำเด้อ พริก อันนี้ก็จะเป็นผักเนาะ แซ่บดีพี่น้องทั้งเผ็ด สบายพี่น้องสบายดีพี่น้องทั้งสปปลาวนำเด้อทั้งบ้าน น้องไส้หลาบ่าวOKนำเนาะ เดี๋ยวสิว่าโอ้ยถามข่าวเด้อ ทางใกล้ทางไกลพี่บ่าวOKก็ ว้าวบ่ทั่วถึงต้องขอโทษขออภัยนำแน่เด้อ กินผักพี่น้อง กินผัก หมูยอ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามน้องไซลาบ่าวOKนำเนาะ ขอบใจพี่น้อง ทางฝั่งลาวนำเด้อ ขอบคุณทุกๆคนเนาะพี่น้องเนาะ ที่มีน้ำใจต่อกันเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะพี่น้องเนาะ เจอกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามน้องชายหล่าบ่าวเค สปปลาวเด็กบ้านนอกคอกนาเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ ความสุขอยู่ทางบ้านเด้อ สุขูสุคน บ่าวเคกินแล้วก็อิ่ม <laughs> ก็กล่าวสว่าคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะพี่น้องเนาะ